สาเหตุที่ติวเตอร์มาพูดตรงนี้เพราะอะไร เพราะว่ามันมีดอกเบี้ยที่แก้ไขใหม่ค่ะ ซึ่งก็กลัวใจเหมือนกันว่าจะถูกหยิบมาออกข้อสอบนะคะ ผิดนัดนั้นจะได้ดอกเบี้ย ดอกเบี้ยตามมาตรา สองสองสี่ เดิมมัน เจ็ดจุดห้า กฎหมายแก้ไขใหม่เป็นร้อยละห้า โดยเอามาตรา เจ็ด มาประกอบนะ ดอกเบี้ยที่ไม่ได้กำหนดกันไว้ หนี้เงินที่ไม่ได้กำหนดเอาไว้นะคะ ให้คิดดอกเบี้ยร้อยละสามตามมาตราเจ็ดเมื่อผิดนัดก็ประกอบด้วยบวกอีกร้อยละสองตาม สองสองสี่ โอเคปะสรุปคือดอกเบี้ยผิดนัดตาม สองสองสี่ เราจะต้องตอบร้อยละห้าตามมาตรา สองสองสี่ ประกอบมาตราเจ็ด โอเคนะ ส่วนถ้าตกลงกันไว้ก็เป็นไปตามนั้นไม่ได้มีปัญหานะคะ เจ็ดจุดห้า ไม่ใช้แล้วนะ ถ้าใช้ตอบข้อสอบเนี่ยใช้ร้อยละห้านะคะ หรือถ้าเขาไม่ได้พูดถึงดอกเบี้ยว่าต้องคิดเท่าไหร่ เราเขียนไปเลยว่าพร้อมดอกเบี้ยตามกฎหมาย อย่างนี้คือเซฟนะคะ ถ้าเขาไม่ได้ถามจำนวนร้อยละของดอกเบี้ย ทีนี้สำหรับดอกเบี้ยผิดนัดนอกจากที่แก้ไขตาม สองสองสี่ แล้วมันมี สองสองสี่ทับหนึ่ง คือดอกเบี้ยที่ผ่อนเอ่อเงินการชำระที่ผ่อนเป็นงวดเป็นงวดงวดนะคะ เขาบอกว่าถ้าผิดนัดงวดใด ก็ถือว่าคิดดอกเบี้ยได้เฉพาะต้นเงินของงวดนั้นเท่านั้น งวดนั้นต้องจ่ายเท่าไหร่ แล้วผิดนัด นั่นแหละดอกคิดแค่งวดนั้นเท่านั้น ถ้าตกลงแตกต่างเป็นโมฆะนะคะ ประเด็นที่แก้ไขก็มีเพียงเท่านี้